โอเคเราเดี๋ยวไปต่อเดินขึ้นภูเขาทองนะครับ
เป็นเพื่อประคับประคองใจที่ลอยขึ้นมา ก็ต้องรักษาศีลให้ได้ แม้จะไม่สะดวกก็ต้องรักษาศีลทางธรรมนี้เป็นของ
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะครับ
ผู้ที่ใกล้ชิดกับศาสนา
บันไดเขาจะไม่สูงมากนะเพื่อนๆเดินสบายๆนะครับ
และ ตามแนวของธรรมธรรมะแต่ก็ต้องประคับประคอง
เจอแล้วม้าปีเกิดนะครับของผม
ให้เหมาะสมให้พอดี พอดีอีก ในเมื่อมีสิ่งเหล่านั้นแล้ว ให้ชีวิตนี้ ไม่ชีวิตเป็นโมฆะคือไม่ปราศจากประโยชน์ ในทางต่ำด้วยความประเสริฐ ไหลไปด้วยความทำบ้าง
ตรงนี้มีร้านกาแฟนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วย
ด้วยการพูดบ้าง ว่าที่ไหลลงไปนั้นเป็นความดี
ราคากาแฟก็เริ่มต้นที่ 100 บาทนะครับเอสเปรสโซ่นะ
เป็นสิ่งประเสริฐ แต่ถ้ากล่าวตามหลักขององค์ ก็จะประสบกับ
มีคล้องอันใหญ่นะครับ
คือปล่อยให้ใจหลง ไม่ตายแล้วในชาตินี้
ตรงนี้ด้านบนนี่มีเวลาเปิดปิดนะครับ
จึงต้องขวนขวายในการมาให้ได้
เปิด 7 โมงถึง 1ทุ่มนะครับผม
ก็ทำตามกำลังความสามารถของตนเอง คนจะรู้จักว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ ก็เป็นกายที่บริสุทธิ์เพราะศีล วาจาแม้จะไม่ได้พูด นั่งอยู่เฉยๆการทำและการพูดของตนเอง คือเป็นชีวิต ที่ไม่มีความหมาย นอนก็ไม่มีความหมาย เดินไปไหนมาไหนก็ไม่มี นอนก็มีความหมาย
ตรงนี้มีจุดนั่งเล่นนะครับชมวิวด้วยนะ
เดินไปไหนมาไหนก็มีความหมาย
เดี๋ยวแวะตรงนี้หน่อยนึงเผื่อได้รูปสวยๆหน่อย
มีความหมายด้วยความรู้สึกในตัวเอง ในขณะเดียวกัน
ตรงนี้เดินไปได้สุด
ก็นึกถึงพระพุทธเจ้า
มันเลี้ยวได้หรือเปล่าเหมือนจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าจะมาตรงเนี้ย
ว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงทำอะไรบ้าง
จุดชมวิวจุดนั่งพักตรงนี้นะครับ
เราเกิดมา
ก็ต้องมาจากทาง
ได้กล่าวยกย่องตัวเองว่าได้ทุกอย่าง
เนี้ยทางเดียวนะครับ
แต่ทำจะทำอย่างไร ให้ชีวิตของพระองค์ ได้พ้นไปจากสิ่งเหล่าพ้นไปได้ พระองค์ จึงสละราชสมบัติ ที่จะต้องได้ และทรงนึกว่า ถ้าหากว่า
ก็จะมีที่จับด้วยนะเพื่อนๆ
ยังติดที่จะให้อยู่ กับท่าน ปฏิบัติอย่างนี้ จงนึกถึง เสียไป เวลานั้น
ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับเดี๋ยวรองเท้าหายนะ
สังขารมาร
Do not take off your shoe.
พระเจดีย์บนยอดพระบรมบรรพต และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะเมื่อปี 2509 ก่อนเสด็จพระราชดำเนิน
โอเคขึ้นข้างบนกันนะครับ บนยอดเลย โอเคครับผมขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับก็ยังบูรณะอยู่นะครับ เราก็จะเข้าไม่ถึงนะ <laughs> ก็จะเป็นมุ้งสีส้มเนี่ยนะฮะเหมือนกับที่เราเห็นข้างล่างนะ แต่วิวก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานพระราม 8นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โอเคครับอันนี้เรากำลังลงนะเอ๊ะยังงงว่าเขาให้เราลอดใต้ตรงนี้ไปหรอ
มีองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์
ช่วงเขาซ่อมนะเพื่อนๆเราลงอย่างนี้ไปก่อนนะครับ
สัมมา
ระวังหัวด้วยนะครับ
เจ้า ได้ทรงเสด็จบัติ ประการที่สองก็คือยอมพิจารณาที่ทรงปฏิบัติอย่างไร นั่น เป็นความจริง อุปสรรคท่านก็กำหนดไว้เป็นสามชั้น ชั้นแรก จะเป็น อุปสรรค ที่ง่ายๆมีสิ่ง
ลงมาตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเข้าห้องน้ำนะครับลงตรงนี้ก่อนได้เลยแต่ตรงนั้นก็ลงได้
มา ทำให้ท่านเผลอไป
ลงตรงนั้นไปจะใกล้กับประตูทางออกนะครับ
ในการที่จะ
แต่ผมขอลงทางนี้ละกัน
ปฏิบัติ อุปสรรคทั้งหลาย
โอเค ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เนี่ยตรงนี้ลงไปก็เป็นห้องน้ำเลย